บ่าวอีสานบ้านนาครับ
เออ
บ่าวอีสานบ้านนาก็ไอ้มาเบิ่งไอ้มาเบิ่งไอ้มาเบิ่งคือคือมามาเบิ่งไอ้งัวนะพ่อเนาะงัวแหละอะ
อ่า
มาเบิ่งวัวพันธุ์งัวพ่อนั่นแหละพ่อสวัสดีครับพ่อ
อ่า
พ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับผมพ่อไอ้ พ่อเลี้ยงหลายปานใดครับผมนี่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่
อืมก็
พ่อเลี้ยงหลายบ่
บ่สิบสิบกว่าโตเอง
อ๋อสิบกว่าตัวบ่ครับนั่นน่ะที่ที่เลี้ยงไว้ในแดดเนี่ยปูไว้บ่ครับนั่นน่ะอ๋อครับ
น่านั่นแหละ สิบกว่าโต
ครับพ่อพ่อผมขออนุญาตถามพ่อนี่อันนี้พันธุ์
อันนี้ก็เรียกชาชาลาเล่ชาเล่
พันธุ์หยังครับนี่ อ๋อชาลาเล่
อ่า ชาลาเล่อันนี้
เลี้ยงง่ายบ่พ่อพันธุ์นี่
ก็ก็ง่ายอยู่ไม่เห็นเป็นไร
เขาปลูกกิน
ก็เขาเลี้ยงกันทุกทุกทุกคนเลยครับ
เขาก็เลี้ยงง่ายเนาะอันนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่ครับนี่
เอาไว้เป็นพอพันธุ์ตัวนี้อ่า
อ๋อพ่อพันธุ์
อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์ชาลาเล่
อ๋อ อันนี้อายุอายุอายุหลายปานใดครับนี่
เพราะว่า สามปี
โอ้อยู่สามปีใหญ่ปานนี้แล้วบ่
สาม สามปีกว่าสามปีกว่าพันธุ์นี้มันอย่างนี้สอนมันใหญ่
ถึกเลยดิ พอพอ อ๋อสันใหญ่
พันธุ์ใหญ่อ่า
อันนี้พออันนี้ง่วงหุ่นก็สิอีกแบบนึงเนาะพ่อเนาะ
เอออันนี้แบบพันธุ์นอกพูดง่ายๆนะมันตระกูลนอก
อันนี้พอพอพอสิเลี้ยงพอสิเลี้ยงไว้ทับหรือเลี้ยงไว้ผสมเทียมบ่
มาไว้ทับอ่ะไว้ทับเลยเออไว้ทับเลย
ไว้ทับบ่นี่ อ๋อมีตัวเดียวบ่ครับนี่ที่เลี้ยงพ่อพันธุ์นี่
ตัวเดียวตัวเดียวพอพันธุ์ตัวเดียว
ไอ้จังจังอยู่ในคอกนี่เป็นบรามันบ่
พวกบรามันเพื่อนนะบรามัน
อันนั้นบรามันเนาะ
ครับบรามัน
บรามันผสมพื้นเมืองเฮา
บรามันผสมพื้นเมืองเรา
อ๋อ
ไอ้ผสมไอ้วัวกระโดนเรานะ
อ๋ออ๋อผสมวัวกระโดนบ่ครับ
เออพวกวัวกระโดน
อ๋อครับผม ไอ้เขานี่พอวานแต่แต่เดือนไหนคืองามแท้อยู่
เมื่อข้าวนี่ก็วันเมื่อวันเดือน
ครับ
ประมาณกลางกลางพฤษภา ประมาณวันที่สิบห้านี่คนนี้
วานซบวานซบพอดีซะเนาะ
อ่า
นี่เนาะเขาเพิ่นวานซบเลยเนาะ
อันนี้วันวันวันไอ้ตรงนี้วันน้ำต้ม
ประมาณน้ำต้ม
วันน้ำต้มอันนี้น้ำตรงนี้วันน้ำต้ม
อ๋อ อันนี้ของพอกันบ่
อันนี้ของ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 ลุงคนนี้ฝั่งนี้ของผมฝั่งนี้
อ๋อเพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงงัวกัน
นั่นก็เขาสามสิบกว่าตัวมั้งเขาเยอะกว่าผม
อ๋ออู้ อันนี้ลองมาอย่างดีเนาะใหม่ใหม่หักใหม่อย่างดีเลยนี่
เออ อันนี้มันรากไม้เป็นรากมันอ่ะ
แม่นบ่ครับอ๋อล้างใหม่อย่างดีเลย ครับ โอ้นี่พื้นที่บ่แม่นน้อยๆนะพอนะจักพื้นที่ไอ้พอบ้านนี่นะจักไร่พื้นที่พอปลูกพอปลูกต้นไม้นำบ่เพิ่นพอปลูก
หกสิบมั้ง หกสิบ
อ๋อหกสิบพอปลูกยางนานำบ่
อะไรนะ
พอปลูกแม่นยางนานำบ่พู้น
เออไอ้นั่นนะเจ้าอื่น
อ๋อเจ้าอื่นเขาปลูกในฝั่งทางเขา
เขาผู้ฟังฟังทางเขา ปลูกต้นไม้
อ๋อครับ
ไม่รู้พันธุ์อะไรเยอะแยะเลยเขา
ไอ้นี่ไปได้ไปได้มาจากทางใดพันธุ์ใหญ่ๆนี่พันธุ์นี่หน้านี่งัวนี่
ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นบัวบัวนอกนะ
อ๋อไปพอ
มันตระกูลมันเป็นบัวนอก
พอไปซื้อมาจากทางใด
ผมอ่ะมันมันมีเยอะ
อ๋อมีเยอะบ่ครับ
มีเยอะมีเยอะ
มีทั่วไปเนาะ
มีทั่วไปมีทั่วไปครับ เดี๋ยวผมเลย
อ๋อครับ
ซื้อมาไว้ทำพันธุ์
อ๋อซื้อมาไว้เฮ็ดพันธุ์
เออเออพันธุ์
อ๋อครับ
มาผสมกับไอ้บรามัน
พอเลี้ยงพอถามพอเบิ่งพอเลี้ยงมา หมายถึงว่าพอเลี้ยงงัวมานี่พอเลี้ยงมาโดนแล้วเนาะพ่อเนาะ
ก็ประมาณ
เลี้ยงมานี่
เจ็ดแปดปีอะประมาณแปดปี
โอ้ แปดเก้าปีนี่เนาะพ่อ
เออแปดเก้าปีเนี่ย
เลี้ยงมาเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะเลี้ยงก็ปล่อย
เดี๋ยวมาเรื่อยๆนั่นแหละเพื่อขายเรียกว่าก็ยายพอขายแล้วก็ขาย
แล้วยามยามหน้านั้นเด้หน้าไอ้ หน้านาหน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยบ่
ก็ปล่อยปล่อยเลย
ปล่อยปล่อยเลยเนาะพ่อเนาะ
มันแถวนี้มันต้องเลี้ยงเวลาเราเกี่ยวกับเสร็จเราก็ปล่อย
เพราะว่าแถว
ว่าตอนเย็นๆเราก็มาไล่เข้าคอก
แถวนี้เขาบ่ได้ปลูกอ้อยเนาะ
เออไม่มีไม่มี
บ่มีเลย
ไม่มีไม่มีปลูกอ้อยปลูกอ้อยปลูกไม่ได้มันมันปลูกไม่ มันไม่ให้อ่ะมันปลูกไม่ได้มันปลูกไม่ไม่ขึ้นพูดง่ายๆอ่ะมันปลูกไม่ขึ้น
อ๋อๆๆแม่นแม่นบ่ครับ อ๋อเคยปลูกแล้วบ่
เคยปลูกเคยปลูกแล้วเขา ปลูกแล้วมันไม่ขึ้นนี่อะไรแค่นี้เอง
อ๋อ อ๋อแม่นบ่ครับ
พอน้ำมาตายหมด
อ๋อเพราะว่าแถวนี้น้ำหลากอยู่แล้วเนาะน้ำน้ำหลาย
เออน้ำล้างอยู่ปลูกได้แต่ข้าวอย่างเดียว
เฮ็ดนาได้อย่างเดียวแล้วก็เฮ็ดเกษตร
เออเฮ็ดได้อย่างเดียว
เฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะ
ไอ้เออ
เฮ็ดร่องสวนไว้นั่นก็เฮ็ด
เออนั่นแหละก็ท่านั้นก็เลิกถ้าเราก็มีก็ไม่มี ส่วนมากมันทำทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้พูดแต่ทำนาอย่างเดียว
แม่น แม่นบ่ครับ
เรามาทำนี่แถวนี้นะ ตัวนี้สวนอ้อยประมาณสัก เกือบสองร้อยไร่ตัวนี้เขาปลูกอ้อยนะตอนประมาณห้าปีที่แล้ว
อ๋อปลูกคือกันบ่ครับอ๋อๆๆ
ปลูกปั๊บ มีมันได้วันนี้มันขาดทุน
บ่
มันติดเท่าแก่เพื่อง่ายนะมันมีทุนให้เขามันติดเขาอีกติดหนี้เขาอีก
แม่นแม่นบ่เอ้าเป็นนั่นน่ะ
เออมันไม่ขึ้นพูดมันไม่ขึ้นอ่ะเออมันไม่ขึ้น
<chuckles> ครับ โอ้
มันไม่ขึ้น
ข้าวนี่หญ้าเดี๋ยวหญ้ามาแส่ก็หญ้าตายแล้วเนาะ
เออ
น่าสิบ่เป็นหยังดอก
ยานี่ว่าไม่ มาเรามีน้ำมีอะไรเราค่อยฉีดยาฉีดอะไรเออ
ครับ
มันก็ค่อยได้อยู่
อันนี้พอจั่งใดก็
ว่าจะตัดให้วัวกินเนี่ยอีกสองสามวันก่อนว่าจะตัดเลยนะ
อ๋อสิตัดสิตัดให้จำเลยบ่
เออ ตัดไอ้เรื่องประมาณสักเนี่ย
อ๋อ
ประมาณสองนิ้วสามนิ้ว
ตัดเองเลยบ่ครับรึจ้างเขา
ก็ตัดเองแหละ
จั่งใดก็พ่อพาไปเบิ่งไอ้คอกงัวพู้นแหน่เด้อพ่อเด้อ พาไปเบิ่งแหน่เด้อพ่อเด้อ ไปเบิ่งแม่พันธุ์ไอ้งัวพันธุ์บรามันน่ะ
มานั่น เดินเดินไปฝั่งนู้นก็ได้เดินไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งก็ได้เด้อซั้น
ถ้าไปถ่ายตรงนั้นเลยก็ได้ เออ
รึพ่อสิเลี้ยงงัวอยู่นี่ก่อน
เออ
ก็อยากไปเห็นอยากไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดงัวนี่
เออ
มีคนอยู่หั้นบ่
ไม่มีหรอก
ว่าแต่แม่อยู่หั้น
ไม่มีใครอยู่เลยถ้าเดินไปก็ถ่ายตรงนั้นได้ถ้าตรง
อ๋อไปเบิ่งก็ได้เนาะเพราะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าก็ได้อยู่
ข้างนอกเลยก็ได้ไม่ต้องไปต้องเข้าแล้ว ถ้าเข้าก็มันตื่น
มันตื่น
มัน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 ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นมันตื่น
แม่นอยู่ครับเพราะว่า เพราะงัวมันตื่นอยู่แล้วล่ะ
เออมันตื่นอยู่แล้วมันมันไม่ค่อยเห็น
งัวมันตื่นง่ายตั่ว
เออมันตื่นง่าย
เห็นคนย่างมาย่างใส่เด้อบางเทื่อย่างใส่
ถ้า เออยางสายเลยแหละนี่ถ้าแปลกหน้ามันถ้าบัว
แม่นอยู่
มันคือมันเดินสายเลยนั่นแหละ
ตัวนี้เด้ย่างให้จับได้บ่
นะ
จับนี่จับได้บ่
จับได้อยู่
จับได้บ่
ครับครับจับได้อยู่
พอเบิ่งก่อนสิไปเบิ่งตัวนั้นเนาะ เบิ่งเบิ่งหน้าทางเนาะพ่อเนาะเบิ่งจักหน่อยก่อน
เออ อ่า
อ๋อ
อ่า อ่า
โอ้
อ่า
อันนี้บ่มีเขาเนาะ
พันธุ์นี้ไม่มีเขาหรอก
โอ้
อ่า อ่า
เขาบ่ให้จับดอกบ่เป็นหยังดอกไกลๆเนาะพ่อเนาะบ่เป็นหยังดอกเขาบ่ให้จับดอก
เออ เออจับแล้ว
งามคักโอ้ย
มันกำลังกินข้าวมันกินหญ้าอยู่
พ่อบ่ได้เลี้ยงควายนำบ่
เออเคยแต่ก็ขายขายทิ้งแล้วควาย
อ๋อ
มันมันยุ่งยาก
มันหลายอย่างบ่
โอ้มันหลายอย่างมันมันมัน ไอ้วัวมันควายไอ้ควายอ่ะ เราเราผูกมันต้องมีน้ำให้มันนอนถ้ามันมีน้ำมันจะไอ้พวกยูมันกัดมันจะ
อ๋อ
มันวิ่ง ต้องมีน้ำสระให้มันนอนทั้งคืน
แม่นบ่ แล้วก็ปลูกตากแดดกันอันนี้เนาะ
เออมันมันยากมันยุ่งยาก
เวลาไปธุระ
ผูกตากแดดเราไปไหนก็ไม่ได้
แม่นบ่
เวลาเรามีงานจะไปนู่นถ้าวัวเราผูกตัวไหนก็ได้ใช่ไหมร้อนมันเป็นไรหรอกเออเออเออ
อ๋อครับ เป็นซั้นเนาะพ่อเนาะ
อืม
ไปพ่อเดี๋ยวผมไปเบิ่งงัวจักหน่อยเด้อซั้นเด้อครับพ่อครับอา
เออไปเลยไปเลยไปเลย ไปไป
มาครับผมก็มาเบิ่งไอ้งัวพ่อครับ ครับผมงัวงัวพันธุ์บรามันผสมพื้นเมืองพ่อเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่เลี้ยงงัวพันธุ์ครับผมเป็นพ่อพันธุ์อย่างดีเลย อันนี้ก็เป็นแบบงัวแบบงัวที่ว่าสิบกว่าตัวนี่ครับนี่ครับนี่ก็เลี้ยงแบบง่ายๆครับผมลักษณะโรงเรือนลักษณะไอ้โครงก็มีไอ้เฟืองก้อนเฟืองหยังครับผมไว้ให้กินหน้าแล้งหน้านั้นให้กินหน้าเฮ็ดข้าวหน้าฝนนะก็หน้านี่ครับหน้านาหน้าหยังก็สิเอาไว้อัดก้อนอัดก้อนไว้ก็อัดก้อนนาเจ้าของครับพอพอนาหลายแรงก็อัดไว้อัดไว้มีมีไอ้หม้องอันนี้ครับผมก็ปล่อยแบบโล่งนี่มีปล่อยปล่อยไว้ในบริเวณนี้แล้วก็เฮ็ดเป็นคอกโรงเรือนครับแล้วก็อันนี้ก็มีลูกมีลูกมีลูกน้อยมีไอ้ตัวแม่มีตัวผู้นำครับมีตัวแม่ครับนี่ครับก็นี่ครับผมเป็นพันธุ์ไอ้พันธุ์บรามันพื้นเมืองเรานี่ผสมพื้นเมืองพ่อมันก็เลี้ยงส่วนไว้ทับครับ ถ้าไอ้นะครับผู้ใดอยากเฮ็ดสนใจการเลี้ยงงัวหยังก็ผมก็ว่าเป็นอาชีพที่ ผมก็ว่าน่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอย่างมากเลยครับผมเพราะว่าเฟืองก็บ่ต้องซื้ออัดก็ซื้ออยู่ในนี้เลยครับผมบ่ต้องซื้อบ่ต้องอัดบ่ไม่ต้องบ่ต้องซื้อหมายถึงสั่งเขาอัดให้เลยครับอัดเอารถมาอัดในนาเจ้าของนี่ครับผมนี่เบิ่งเบิ่งแล้วก็หลายคนอยู่ครับ เข้าไปมันตื่นครับผมเข้าไปมันสิตื่นเบิ่งข้างหน้าก็ได้ครับนี่งัวสุดยอดเลยครับผมโอ้งามงามงามสุดยอดเลยครับขานี่ก็เป็นเป็นอ่างไอ้เลี้ยงไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนี่ครับบรรยากาศบ้านเราครับพี่น้องเอ้ยเอามาฝากผู้ใดที่ต้องการอยากเฮ็ดอยากเลี้ยงครับผมก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลครับผมอยู่อำเภอลำดวนเรานี่เองครับนี่พี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากมาศึกษาอยากมาอยากเรียนรู้อยากลองเฮ็ดเบิ่งอยากเฮ็ดก็มาได้ครับผมก็ชื่อพ่อปีครับผมชื่อพ่อปีอยู่บ้านตะเปียงกูครับผมอยู่ตำบลลำดวนครับอำเภอลำดวนเรานี่ครับนี่ครับผมก็บริเวณพื้นที่ไอ้นี่งัวงัวก็ประมาณไร่กว่าครับไอ้อันนี้งัวครับผมครับตอนนี้ก็เป็นที่นาเฮ็ดนาแล้วก็ปลูกของปลูกหยังจั่งซี้ครับผมนะครับก็จั่งซี้แหละครับผมนี่นี่ครับเห็นบ่แต่ส่ำนี้เขาก็แนมเขาก็ตื่นแล้วครับนี่เห็นบ่โอ้งัวพ่อนี่งามคักสุดยอดเลยครับผมโอ้อยู่ติดทางนำสะดวกสบายครับครับครับผมโอ้บรรยากาศบ้านเราก็ดีครับผมก็รุ้งกินน้ำพู้นครับแนมไปเห็นแสงรุ้งพู้นนู่นรุ้งยามแลงๆครับผมยามบ่ายๆจักหน่อยก็ลมเย็นเย็นมาก็ย้านทรงฝนสิตกอะนะมืดมืดมาก็มืดเดะครับนี่รินๆแหน่จักหน่อยเดะนี่ครับ ประโยชน์หลายได้หลายอย่างครับผมเห็นบ่ขี้งัวเห็นบ่นี่ ก็เอาไว้เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังก็ได้ใส่ต้นไม้ก็ได้ใส่ข้าวก็งามครับ นั่นครับ เฮ็ดได้หลายอย่างครับผม นี่ครับ อืมเห็นแล้วก็ เฮ็ดให้อยากเลี้ยงครับผมเขาก็เอามาให้เบิ่ง เห็นแล้วก็ผมก็อยากอยากสิ แต่แม่นว่ามีที่มีหยังที่แบบเหลือหลายนะครับที่แบบ ก็พอเฮ็ดเบิ่งอยู่ครับอยู่แบบอันนี้ครับผม ก็เฮ็ดนานำเฮ็ด ปศุไอ้ปศุสัตว์นำ เฮ็ดผสมกันนะครับปลูกผักนำ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับผมนี่แหละครับความสุขของผมครับความสุขที่ผมผมอยากสรรหาที่พี่น้องทุกคนก็ ก็อยากสิเฮ็ดจั่งซี้คือกันครับความความสุข ก็สิอยากอยากอยากไอ้อยากเฮ็ดแบบนี้แหละครับผมเวลาบั้นปลายชีวิต หลังจากที่เราบ่ได้เฮ็ดงานอยากกลับมาอยู่บ้านอยู่หยังก็อยากสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ ค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไป ค่อยค่อย ค่อยค่อยไอ้ ค่อยเฮ็ดค่อยอันนี้ไปนะครับค่อยมาทีละน้อยไป อันนี้เพิ่นให้จับครับผมว่าเพิ่นคุ้นอันนี้โอ้ยลูกเพิ่นอันนี้ โอ้อา ตัวขาวงามโอ้น่ารักเลยครับ อืม พื้นที่ก็ ไอ้บริเวณนี้ก็ก็ติดเขตกับบ้านผมเองครับติดเขตทาง ก็อันนี้ก็ออกไปกาบเชิงก็บ่ไกลนะครับออกไปออกนี่ก็ชายแดนก็บ่ไกลครับลัดไปใกล้ใกล้ ทางก็ดีครับผมทางซุมื้อนี้เขาเฮ็ดแต่ดีแรง ทางสะดวกสบาย ก็เป็นเลี้ยงไก่ผมผมก็มาอยู่ไร่อยู่นาครับผมมีรถไถ นี่ครับผมบรรยากาศของทางเข้าไปเมืองก็บรรยากาศก็ดีครับผมบรรยากาศทางเขาก็เฮ็ด ทางนี้เขาหว่านข้าวได้ซบแรงครับ พู้นก้อนเมฆก้อนนี้เลาสิตกครับผมว่า อื้อ บรรยากาศ บรรยากาศ แต่คือผมเอามาเบิ่งเรื่อยๆครับผมเบิ่งเบิ่งจักหน่อยก่อนครับเบิ่งกันครับ อยู่แดดอยู่หยังเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับหม้องหนึ่งนี่แดดแรงจนว่าก็ยัง บ่มีปัญหาเลยงัวนี่ ทนแดดทนหยังนำทนแดดทนฝนทนลมอยู่ได้ จากการที่สอบถามคนเลี้ยงมามีประสบการณ์มานี่ เขาก็บอกว่างัวเลี้ยงง่ายว่าซั้น อืมครับผม ครับไอ้ผมก็ บ่าวอีสานก็ เอา ไอ้ วิถี ชีวิตของผมเอาการไอ้แบบ เอางัวพันธุ์ไอ้บรามัน ก็เอามาฝาก พ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากสิเลี้ยงอยากสิศึกษาเบิ่ง ผมก็ เอามาฝาก พ่อแม่พี่น้องให้ให้ เห็นครับผมเอามาฝาก ครับผมผมบ่าวอีสานบ้านนาก็ สิขอจบการทำคลิปของการเลี้ยงงัวส่ำนี้ครับผม บ่าวอีสานก็ขอฝากติดตาม ไอ้ นี่เด้อครับเด้อครับ ก็ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม